ประมาณเดือนหนึ่งเอาปุ๋ยมาใส่ครับผม
สวัสดีครับมื้อนี้นะครับผมมีโอกาสมานะครับทางทงหน้าของญาติพี่น้องนะครับ ซึ่งเพิ่นนะครับพากันออกมาปลูกมันสำปะหลังนะครับ ซึ่งพื้นที่ปลูกมันสำปะหลังที่อยู่ด้านหลังผมเนี่ยมีพื้นที่อยู่ประมาณ5-6 ไร่นะครับสำหรับขั้นตอนและวิธีการปลูกมันสำปะหลังสิมีขั้นตอนจังไดแน่เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งพร้อมๆกันเลยครับ
ก่อนที่สิไปเบิ่งการปลูกมันนะครับก็มาเบิ่งเสบียงอาหารก่อนนะครับ มีกองเขาครับบักขามหวานนะครับ ถุงพริกถุงเกลือถุงแก้วครับแน่นอนครับขาดบ่ได้ครับน้ำปลาแดกน้ำปูน้ำปลาครับ มีข้าวโพดต้มนะครับ โอ้ยเบิ่งเสบียงครับมีกล้วยมีบักม่วงนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างครับเป็นอาหารนะครับ กองทัพเฮาใส่พลังงานต้องเดินด้วยท้องครับ นี่คือเสบียงอาหารของทีมงานปลูกมันในมื้อนี้ครับ ส่วนนี้ก็เป็นลำมันนะครับ ที่เฮาได้หั่นตัดเตรียมไว้นะครับ จากตอนที่แล้วนะครับ ที่ผมได้ถ่ายให้เบิ่งนะครับ ขนาดกะประมาณนี้แหละครับนี่ จะคืบหนึ่งนี่แหละครับ ตอนนี้ผมก็ย่างลงมาพื้นที่ปลูกมันแล้วนะครับ ก็มีลำมันนะครับที่ว่างใหญ่ๆไว้นะครับ ประมาณสัก ศอกกว่าๆนะครับ เป็นการเว้นระยะห่างนะครับ นี่เป็นการไถนะครับยกล่องนะครับ นี่แผนกไถนะครับ แผนกปลูกกับปลูกไปนะครับ ตอนนี้เป็นอยู่ในขั้นตอนเอาลำมันออกจากกระสอบนะครับมาใส่ถังนะครับเพื่อที่สิไปกระจายไว้นะครับ ส่วนแผนกปลูกแผนกเสียบกสิเป็นอีกคนหนึ่งนะครับนี่ แหละครับ ระยะห่างหลายปานใดครับแต่ละต้นเท่านี่
ประมาณศอกหนึ่งค่ะ
ประมาณศอกหนึ่งนะครับ
จ้ะ
ว่าขันชิดไปมันกะสิแย่งอาหารกันจนบ่ใหญ่นะครับ ตอนนี้เข้ามาถึงไฟแผนกปลูกแผนกเน็บนะครับนี่ครับ สะดวกแน่คือมีคนใหญ่ไปแล้วเขาก็ แค่เสียบลงไปนะครับ เป็นยังไงเจ็บหัวโปมือในบ่ละ
บาทได้ละจ้ะ
บาดแน่นะครับปกติต้องใส่ถุงมือนะครับก็แล้วแต่ผู้ถนัดบ่ถนัดนะครับนี่ วิธีการก็บ่ยากครับเสียบลงไปครับแล้วก็กบลงไปจักหน่อยนะครับ อยากถามมาก้อนที่สิปักเฮาเบิ่งไล่เบิ่งไดบ่ครับเนี่ย
เบิ่งค่ะสีเป็นตามันจังซี่เฮาก็เอา
อ๋อ
ตบจักหน่อย
บ่มันว่าเสียวไล่ไดลงกับบ่แม่นนะครับนี่ถ้าท่านสิบ่เกิดนะครับนี่
เขาต้องเอาตาขึ้นจักหน่อยเพื่อให้มันแทง
ครับผม โอเคครับผม มันที่ปลูกนี่เป็นมันสายพันธุ์ไหนครับ
สายพันธุ์เกษตรค่ะ
สายพันธุ์เกษตรอายุการปลูก
อายุประมาณ7 ถึง 8 เดือน
7 ถึง 8 เดือน
8 เดือน
อ๋อค่อยกู้
จ้าแต่ค่ะถ้าเขาจะ กู้ก้อนระยะเวลาที่กำหนดน่ะ มันว่าแป้งใน มันจะบ่ได้ ขนาดมันจะบ่ได้ปริมาณ
อ๋อ ที่เต็มที่ที่สมบูรณ์เนาะ
แม่นค่ะ
ครับผม
เฮ็ดให้เวลาเราเอาไปขายราคาเขาถือกดลงค่ะปริมาณแป้งบ่หลายตามที่ต้องการ
อ่าครับ ครับผม ก็แสดงว่า
แต่ว่าถ้าปริมาณแป้งได้เขาก็จะได้ราคาดีค่ะ
เพราะฉะนั้นต้องรอ8 เดือนนะครับประมาณนะครับ
แม่นค่ะ
เดี๋ยวนะครับมันไงเดี๋ยวสิพามาเบิงอีกครับอีกประมาณ8 เดือนนะครับ สิพามาเบิงการกู้มันครับผม ที่นี่อยากจะถามมาหลังจากเขาปลูกแล้วเขามีการบำรุงดูแลรักษาจังไดแน่ครับ
ก็ คันมันเกิดแล้วเขาก็ ถ้ามีหญ้าเขาก็มาเสียหญ้าออกจ้า
ครับ
เสียหญ้าออกแล้วเขาก็เอาปุ๋ยมาหยอด
โดนบันไดจังเดี๋ยวปุ๋ยมาใส่เดือนหนึ่งบ่
ประมาณเดือนหนึ่งจ้า
อ๋อประมาณเดือนหนึ่งเอาปุ๋ยมาใส่ครับผม
แม่นจ้า บัดนี้กันงามแล้วก็ เขาก็จังเอามา บำรุงช่วงมีหัวน้อยแล้วมันให้ เจริญเติบโตจ้าแต่มันเริ่มสิมี หัวน้อยเขาก็เอาปุ๋ยมาหยอดอีกจ้าเพื่อสิได้ บำรุงให้หัวมันใหญ่ให้หัวดก
ครับ
จ้าก็ประมาณ8-9 เดือนเขาก็ มาเก็บมากู้จ้า
ครับผม นั่นก็เป็นขั้นตอนวิธีการนะครับก่อนที่จะได้กู้นะครับใส่ปุ๋ยประมาณ2เทื่อนะครับ ได้หญ้ากำจัดหญ้าวัชพืชออกน้ำนะครับ อีก8 เดือนมันปลายนี่สิเป็นยังไงเดี๋ยวสิมาทายทำให้เบิ่งนะครับ สำหรับการปลูกมันมื้อนี้นะครับก็สิดำเนินการไปเรื่อยจนกว่าเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวผมสิขออนุญาตปลูกมันซอยพี่น้องจักหน่อยก่อนนะครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเรวัตตะพาเพลินเด้อครับพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ